คุณสมพรนะคะ หมายเลข184คุณสมพรอยู่ไหมคะ น่าจะอยู่ขอนำ
อยู่ค่ะ
หมายเลขหนึ่ง ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
อยู่ค่ะ ตื่นเต้น กราบคารวะอาจารย์หมูเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ
<laughs> ถ้าจะ ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดี ผู้มีใจไร้ทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวสมพรโคตวงศ์ค่ะอายุ 52 ปี อาชีพ พนักงานเอกชนค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ความเจ็บป่วยก็เป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ หายเกือบ 95% แล้วค่ะ มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ต้องการสังกัดภาคกลางค่ะ ทำไมถึงสนใจมาเรียน วิชชารามหลักสูตร 7 ปี ก็ศึกษา คือรู้จักแพทย์วิถีธรรมมาเนี่ยประมาณ 3 ปีกว่าๆค่ะ ได้ไปเข้าค่ายครั้งแรกก็คือวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2559 ค่ะ แล้วก็ได้ติดตาม ค่ายของอาจารย์ มา ไปเข้าค่ายใหญ่ๆมาประมาณ 2-3 ค่ายค่ะ ค่าย 5 วัน 7 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตาม ฟังอาจารย์ทำไม บรรยายธรรมะจาก YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ ได้ประโยชน์อะไรจากการที่มาเรียนรู้ศาสตร์นี้ก็คือว่าในด้านประโยชน์ ของร่างกายก็คือ ความเจ็บป่วยที่เป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างเนี่ย หลังจากที่เราปฏิบัติตามยา 9 เม็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปฏิบัติทุกเม็ดนะคะ ทำให้ ข้อเข่าเสื่อมของเราเนี่ย หายไปภายในเวลา ไม่น่าจะถึงปีอะค่ะ แล้วก็ จากนั้นเราก็ปฏิบัติ ตามหลักศาสตร์ของยา 9 เม็ดมาเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ในการ ดื่ม สมุนไพรในตัวหรือทำเกือบทุกข้อค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟังธรรมะของอาจารย์เกือบทุกวัน อาจจะไม่ได้วันละเยอะแต่ก็ฟังเกือบทุกวันนะคะ ก่อนไปทำงานหรือระหว่างที่เราอยู่ในรถเราก็จะฟังธรรมะของอาจารย์ตอนเช้าๆ ที่สนใจเรียนก็เพราะว่าเราอยากผสานพลังกับหมู่มิตรดี นะคะ เพื่อที่จะ นำศาสตร์ของอาจารย์เนี่ย ไปช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เราจะได้รู้หลักการแท้ๆจริงๆว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันเป็นประโยชน์ เราเรียนมาเรามีครูเรามีหมู่มิตรดี เพื่อที่จะนำสิ่งศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยไปเผยแพร่ให้ช่วยเหลือผู้คนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ในด้านของจิตใจเนี่ย เมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนตอนนี้ ธรรมะของอาจารย์ก็ช่วยให้เรา ใจเย็นมากขึ้นใจเย็นขึ้น ก็คือในเรื่องของจิตใจเราจะได้มากเลยเราก็จะได้ลดอัตราตัวตนของเรา ลงได้เยอะ คือไม่เมื่อก่อนเป็นคนที่โมโหตอนนี้ก็ ความโมโหเราก็จะน้อยลงอัตราตัวตนเราก็เล็กลงอะค่ะ
น่าจะครบถ้วนแล้วไหมคะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะเมื่อกี้เห็นบอกเรื่องอารมณ์นี่คือลดลงไปได้จนกระทั่งตัวเองจับอาการได้เลยใช่ไหมคะ
นะคะ มีไหมคะ ก็ บางทีก็ทันค่ะบางทีก็ยังไม่ทันแต่ว่า
<laughs>
ก็
ค่ะ
ดีขึ้นไปตามลำดับก็ที่เข้ามาเรียนก็อยากจะ ศึกษาให้แบบให้ศีลตัวเองสูงขึ้นให้ทันตามกิเลสได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่เห็นบอกว่าลดอัตราตัวตนแบบไหนเหรอคะน้อยคนนะคะที่จะพูดว่าลดอัตราตัวตนได้
ก็คือแบบว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช้คำผิดก็ต้องขอโทษก็คือ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อัตราของเราก็คือแบบว่าก็คือความอยากของเราค่ะถ้าเราอยากได้นู่นนี่แทนที่เราจะ วิ่งเข้าไปซื้อเราก็อาจจะ ลดลงมามันนิดนึงแบบพิจารณาก่อนว่าอันนี้เราสมควรซื้อไหม มันมีความจำเป็นไหมหรือในเรื่องของอาหาร ถ้าเราสมมติเราอยากกินกาแฟอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องลดอัตราความอยากว่าเอ้ยมันมีประโยชน์ไหมมันเบียดเบียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ มีท่านใด ในส่วนนี้ขออนุญาตถามคำถาม สุดท้ายนะคะ ขอโทษนะคะเมื่อสักครู่นี้มีบอกสาขาพอได้ไหมคะว่าจบปริญญาตรีจากมสธนะคะสาขาอะไรอะคะ
สาขาการจัดการค่ะ
จัดการนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถามคำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะถือศีลห้า ในเบื้องต้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ศีลห้า ในข้อหนึ่งเนี่ยก็คือลดละเรื่องเนื้อสัตว์ ทุกชนิดหมดแล้วค่ะแล้วก็อาจจะเหลือผลิตภัณฑ์จากสัตว์บ้างแต่ก็เหลือน้อยมากเพราะบางทีก็อาจจะพลั้งเผลอ ไปทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ในเรื่องของสัตว์ใหญ่หรือ อะไรเนี่ยก็คือลดได้แล้วก็คือไม่ติดแล้วอะค่ะก็เหลือแค่ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์ซึ่งอาจจะเติม อาจจะติดมาจากขนมนมเนยอะไรอาจจะมีบ้างค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบ ลดได้เยอะมากค่ะเหลือน้อยมากอาจจะพลั้งเผลอเท่านั้นนะคะ ส่วนข้ออื่นๆก็รักษาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะจะครบ แล้วก็เคารพรับฟังมติหมู่กลุ่มได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะเพราะหมู่มิตรีเป็น เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีกิเลสตัวไหนอยู่ <laughs> คือถ้าเรายอมรับฟังได้เราก็จะได้ปัญญามากขึ้นค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ จะเสียสละเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะทุกวันนี้ก็ตั้งแต่ตามค่ายอาจารย์มาก็ เข้าไปบำเพ็ญที่สวนสาม ในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ถ้าเราว่างค่ะ ค่อนข้างที่จะ เป็นประจำอยู่แล้วค่ะถ้าเรามีโอกาสค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะคุณรู้จิ๊บ
เชิญค่ะ
ท่านนี้ต้อมก็คุ้นหน้าคุ้นตาที่สวนป่านาบุญสามอยู่ประจำค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ <laughs> เราเจอกันบ่อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้เป็นทางการเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
ค่ะเหมือนรุ่นพี่มารับรุ่นน้องด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เจอกันในออนไลน์ได้บ่อยขึ้นนะคะค่ะถ้าไม่มีคำถามเพิ่มนะคะขออนุญาตเข้าสู่การโหวตนะคะที่ยกไว้3ท่านนั้นถือว่าเป็นการจองคิวไว้นะคะ ค่ะ ท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะผ่านในขั้นตอนของการสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะเจริญธรรม
อนุโมทนาด้วยค่ะคุณสมพร
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อนุโมทนา